พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อไร หรือว่าวันใดเธอยังคง
ก็อดเสียดายไม่ได้คิดว่าแผนสุดท้ายเนี่ยจะสำเร็จซะอีก
เหรอพี่จิน
แผนสุดท้ายอะไรอ่ะ
แผนสุดท้ายที่พี่จินว่าเนี่ยมันเป็นยังไงไม่เห็นเล่าให้พวกเราฟังเลยนี่
ใช่
คืออย่างนี้ฉันไปเจอแฟนเก่าของตาทีสมัยที่เขาเรียนหนังสือด้วยกัน ฉันก็เลยแกล้งยุมัน บอกมันว่าตาทีเนี่ยยังชอบมันอยู่นะ
นี่หวังจะให้แฟนเก่าก็หวนกลับมาหาลูกชายละสิ
ก็ใช่นะสิยะแหมฉันละกะเต็มที่เลยว่าตาทีกับยายพิมพ์เนี่ยมันจะต้องทะเลาะกันแล้วก็เลิกกัน
เดี๋ยวแล้วสรุปเลยดีกว่าพี่สรุปแล้วเป็นยังไง
ไม่ได้ผล
แล้วพี่จินจะทำไงต่อไปฮะ
ยังไม่รู้เหมือนกันยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงต่อไป ว่าแต่ว่าพวกเราเนี่ยใครมีไอเดียเด็ดๆบ้างไหม
พี่จิน ฉันว่าเราหยุดเถอะนะ เด็กเขารักกันน่ะเขาปล่อยเขาไปแต่งงานแต่งการกันเถอะ
อย่าไปคิดเลยนะไอ้เรื่องที่จะไปล้มงานแต่งงานเขาว่าเลิกคิดเถอะ
มันไม่ถูกว่ะ
เออ
ใช่พี่จินเลิกคิดสักทีเราแก่แล้วนะพี่จินนะปล่อยให้หนุ่มๆสาวๆเขามีความสุขหรือให้เขาตกลงกันเองจริงไหมพี่จีน
ใช่
ไม่มีทาง
เอา
ตราบใดที่ฉันยังไม่ตาย ฉันจะไม่ยอมให้ลูกชายฉันแต่งงานกับใครทั้งนั้น
โอ้ย
บาปบาปบาป
ยศ จะไปฉี่
โอ้โหวางแผนมากกว่าทุกที คนอะไรว่าไม่ได้แผนนู้นแผนนี้อะไรก็ไม่รู้
หนูพิมพ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายอุ้ย
เขาจะได้ยินเราพูดกันไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินหรอก
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้ะ อ๋อ นี่หนูมาทานข้าวกับตาทีเหรอ
เปล่าค่ะหนูมาทานกับพ่อแม่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวแม่ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ <laughs> คนเป็นเบาหวานนะฉี่บ่อย
เขาจะได้ยินพวกเราพูดไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินฉันไม่ได้พูดอะไรกับพี่จินเนี่ยพี่จิน
ฉันพูดฉันไม่ได้ออกความเห็นฉันไม่ได้สนับสนุน
ฉันก็ไม่เหมือนกันฉันเปล่า
ยายพิมพ์มันจะได้ยินที่เราเมาไหมเนี่ย ก็ช่างได้ยินก็ดีเหมือนกันมันก็จะได้รู้ว่าเราไม่อยากให้แต่งชุบ
อ้าว มาลูกอาหารมาแล้ว
มาลูกมา ทานเลยดีกว่า ปอเปี๊ยะสดไหมลูก เนี่ยหน้าตาน่าทานเชียว
ไม่ค่ะ
เป็นอะไรไปหรือเปล่าลูกฮะ ทำไมดูเงียบไปล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ หนูแค่คิดอะไรนิดหน่อยอะค่ะ
นี่จะคิดมากอะไรอีกล่ะลูกฮะเนี่ยทุกอย่างก็ happy ending อยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้วล่ะนะ นี่ลูก
ขอบคุณค่ะ
ฉันไปเจอแฟนเก่าของตาทีสมัยที่เขาเรียนหนังสือ ฉันก็เลยแกล้งยุมัน บอกมันว่าตาทีเนี่ยยังชอบมันอยู่นะ
นี่หวังจะให้แฟนเก่าก็หวนกลับมาหาลูกชายละสิ
ก็ใช่นะสิยะแหมฉันละกะเต็มที่เลยตาทีกับยายพิมพ์มันจะต้องทะเลาะกันแล้วมันก็เลิกกันไปเลย
ผมขอโทษจริงๆถ้าผมไปงานแล้วแม่ยังไม่ฟื้นเนี่ย ผมคงไม่มีความสุข
ที่ช่วยแม่ด้วย
แม่
นี่พิมพ์กำลังไม่ให้เกียรติแม่พี่นะพิมพ์ถึงหาว่าแม่พี่เนี่ยแกล้งป่วยเพื่อยกเลิกงานแต่งงานนี่พี่ไม่คิดเลยนะว่าพิมพ์จะมีความคิดแบบนี้
พี่ว่าพิมพ์เนี่ยอคติกับแม่พี่มากเกินไปหรือเปล่า
มันจะต้องทะเลาะมันก็เลิกกันไปเลย เลิกเลิกเลิกกันเลย
พิมพ์ ทำอะไรอยู่อะ
เปล่าค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าอะ ทำไมเสียงไม่ค่อยดี
พี่ทีคะ พิมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ค่ะ
เรื่องดีหรือว่าไม่ดี
เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวพิมจะเล่าให้พี่ฟัง
จ้ะ งั้น พรุ่งนี้เจอกันนะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไร พิมพ์มีเรื่องสำคัญอะไรจะคุยกับผมเหรอ
พิมพ์ว่าเราควรหยุดเรื่องของเราไว้แค่นี้เถอะค่ะ
ผมไม่เข้าใจนะ ว่าคุณพูดเรื่องอะไร
เมื่อวานเนี้ย พิมพ์เจอแม่พี่ที่ร้านอาหารโดยบังเอิญ ท่านกำลังคุยเรื่องของเราให้เพื่อนๆฟังอยู่
คุยว่ายังไง
แม่ไม่อยากให้เราสองคนแต่งงานกันค่ะ
ขอเชิญคู่แม่ลูกร่วมกิจกรรมรักคุณแม่เท่าฟ้า ส่งรูปถ่ายพร้อมบรรยายความรู้สึกลุ้นดินเนอร์สุดพิเศษกับเคนธีรเดชเพียง 20 คู่ หมดเขต 16 สิงหาคมนี้ค่ะ
คงไม่มีความสุขหรอกถ้ารู้ว่าแม่พี่ไม่ต้อนรับพิมพ์
ไม่อยากมีแฟนเป็นกัปตันบ้างเหรอ
ไม่ต้องจูงมืออุ้มแล้วก็ได้ค่ะ
ขอโทษที่ผมลืมไปอ่ะ นึกว่า จูงแฟนอยู่
อย่าลังเลอยู่เรื่อยไป อย่าเร่รวนอย่ารำไร คนที่รอเธอนั้นเขายิ่งปวดใจ เธอไม่กล้าตัดสินใจ นั่นคือสิ่งเลวร้าย หรือว่าเธอไม่รักใครจริง
เรา